ขอเวลานอกกันมาตั้งเยอะแล้ว ได้เวลาขอเวลาในให้กับตัวเองกันบ้างแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอเวลาใน EP ที่ 62 ช่วงนี้เนี่ยเริ่มจะขี้เกียจพิมพ์นะคะ แต่ไม่ขี้เกียจพูดค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่ตกผลึกความคิดอะไรดีๆ อยากจะพูดเก็บไว้ค่ะ ไม่แน่เนาะในอนาคต เราอาจจะได้กลับมานั่งฟังสิ่งที่เราบันทึกในแต่ละวันในแต่ละ EP ก็ได้นะคะ ช่วงนี้จะเข้าวงจิตตปัญญา แล้วก็มักจะได้คำถาม กลับมาได้สะท้อนแล้วก็พูดคุยกับตัวเองเนาะ วันนี้ค่ะในวงก็พูดถึงหนังสือนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็พูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า กล้าที่จะถูกเกลียด หลายคนคงรู้แล้วว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องของการให้เรากลับมารักตัวเอง แล้วก็อย่าคิดถึงคนอื่น จนทำให้ตัวเองเดือดร้อน หรือไม่ต้องไปกลัวว่าคนอื่นจะเกลียดเรา เพราะจริงๆก็มีคนเกลียดเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวค่ะ ยังไงก็มีคนเกลียดเนาะ ในวงก็เลยพูดว่าในชีวิตเราทุกคนค่ะ เราต้องเลือกที่จะดีกับใคร และเลือกที่จะไม่สนใจใคร คนรอบตัวเราจะมีอยู่ 5 ประเภทเสมอ ประเภทแรก รักเราแบบไม่มีเงื่อนไข ชอบเราตั้งแต่แรกพบ ไม่มีเหตุผลอะไรก็ชอบเราไปหมด เราทำอะไรก็สนับสนุนไปหมด อาจจะเรียกว่าถูกชะตาเนาะ กลุ่มที่2 ชอบเรา เมื่อเราได้สร้างผลประโยชน์ให้ เมื่อเราหมดผลประโยชน์ก็ไม่ชอบเรา กลุ่มที่3 เฉยๆ ไม่ชอบและก็ไม่ได้เกลียด กลุ่มที่4 ไม่ชอบเรา เพราะเราไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้ กลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่5 ไม่ชอบเราโดยไม่มีเหตุผล แค่เห็นหน้าก็ไม่ชอบแล้ว อันนี้เรียกว่าไม่ถูกชะตาตั้งแต่แรกพบ แปลกนะคะ เขาบอกว่าคนในโลกนี้เนี่ย คนที่เป็นผู้ให้มากๆ เป็นคนที่รวยมากๆ คงเคยได้ยินคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ แต่อีกแบบหนึ่ง คนที่ให้มากๆ ก็เป็นคนที่จนที่สุดเหมือนกัน แตกต่างกันนิดเดียวค่ะ คนที่ให้แล้วรวยมาก กับคนที่ให้แล้วจนมาก คือคำว่าพอ และคำว่าเลือกที่จะให้ การเลือกที่จะให้ ให้ให้เกิดประโยชน์ ให้ให้ถูกกับคนที่สมควรให้ บางคน ให้ไปเท่าไหร่ เราก็ไม่ได้มีคุณค่าในสายตาเขาเลย และก็ยิ่งเอาเปรียบเรามากขึ้นด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นวันนี้ในวงสนทนา อาจารย์ก็เลยแชร์ว่า ก่อนจะให้อะไรใคร กลับมาดูตัวเองก่อน ว่าเราจะไม่เดือดร้อน และเราไม่ต้องกลัว ว่าเมื่อเราไม่ให้แล้ว เขาอาจจะเลิกชอบเรา เพราะในระยะยาว ไม่ว่าอะไรก็ตาม เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบเราได้ตลอดเวลา อาจจะไม่เกี่ยวกับการที่เราเป็นคนใจดี หรือเป็นคนที่ให้เขาตลอดเวลาก็ได้ คนเราไม่ชอบก็คือไม่ชอบ หรือบางครั้งเคยชอบ แล้วอยู่ๆก็เลิกชอบ ก็นี่แหละค่ะ มันคือชีวิตจริง ในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้น ก็เป็นตัวของตัวเองดีกว่านะคะ ทำสิ่งที่ไม่เดือดร้อนให้คนอื่น แล้วก็ไม่เดือดร้อนตัวเราเอง และที่สำคัญค่ะ โลกใบนี้ไม่ได้มีใครใส่ใจคุณขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเป็นตัวของตัวเองเถอะค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครชอบเรา หรือไม่ชอบเรา เราชอบตัวเองหรือเปล่า นั่นคือสิ่งสำคัญที่เราต้องตอบให้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ กลับมารักตัวเอง อยู่กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วเราเนี่ยจะมีความสุขในทุกๆวันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ